ไม่ต้อง ไปหล่อไม่ต้องอะไรใช้เอาน้ำถังนี่ตักเข้าไป
นี่ต่อไปเราก็หันลมมาขับเนาะ
ครับต่อไปเอากังหันลมมาปั้น ข้างบนขับในเลย
ครับ ไอ้นี่เอาไว้เก็บไว้ทำอะไรไว้พักน้ำเหรอ
นะไอ้นี่ตั้งทำเป็นที่พักน้ำแล้วให้มัน
ออกเสมอ
แข็ง ครับ
ใช้ปูนอย่างเดียวนะ
ใส่ท่อปู ใส่แล้วปั๊มน้ำเข้าไปมันก็ออกเป็นที่พักน้ำออก
ออกตลอดเวลาเลยเนี่ย
ครับ ออกไม่มี
ไม่มีจังหวะหยุดเลย
จังหวะหยุดแล้วสามารถดันขึ้นสูงได้
ครับ
ดันได้ขึ้นหลายเมตร
ใช่ระดับแรงปั๊มชักเนี่ยขึ้นได้ 5-6 เมตรนี่เหลือเฟือนะ
ได้ขึ้นได้ฮะ เราสามารถเอาไปเก็บไว้ในถัง
ครับ
สูงแล้วปล่อยมาเอาไปรด ต้นไม้ได้เอาไป
ครับ
ทำในการเกษตรได้หมดเลย
ครับ